ครับสวัสดีครับ ห่างหายไปนานนะครับ นานๆทีจะได้ลงคลิปครับ วันนี้มีโอกาสได้มาชมรถดูดนะครับ เป็นรถดูดที่ใช้ระบบแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เป็นตัวรถแมคโครนะครับยี่ห้อ VOLVO นะครับ อี ซี สองร้อย ดี ครับ รุ่นนี้ สีเหลืองนะครับ ตัวแขนและอาร์มนะครับเป็นสีดำ เป็นระบบดูด สามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ กำลังไฟนะครับ สายระบบ เครื่องปั่นไฟในตัวนะครับ นี่กำลังดูดชิ้นงานนะครับเป็นเหล็กหล่อนะครับ เข้าช่องนะครับ กำลังไฟในการดูด อยู่ที่สามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ นี่ไม่ได้มารีวิวขายนะครับ พามาชมครับ ชมระบบ รถ ดูดนะครับไม่ใช่รถตักนะครับ ถ้าเอามือแม่เหล็กออกก็ใส่บุ้งกีก็สามารถตักได้นะครับตัวนี้ เป็นเครื่องจักรที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับสำหรับ จัดเก็บชิ้นงานครับเป็นงานหล่อนะครับเป็นอะไหล่งานหล่อ ของโรงหล่อแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดชลบุรีนะครับชายแดนเขตระยองครับ เรามาดูอีกภาพมุมหนึ่งนะครับ นี่ก็ จัดเก็บ ให้เป็นระเบียบนะครับสำหรับเหล็กที่ เอามาเทกองไว้ด้านหลังนะครับ ของช่อง ในระบบการจัดการก็จะ ไม่สามารถเอาเข้าช่องได้นะครับ ต้องใช้เครื่องจักรแมคโครแม่เหล็กตัวนี้นะครับในการจัดเก็บเพื่อเป็นระเบียบนะครับ สำหรับวันนี้ ก็พามาชมคลิป วิดีโอนะครับ รถแมคโคร ระบบ แม่เหล็กไฟฟ้านะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ